หาเลาะเบิ่งอัน ตลาดยัง จะวายแล้วค่ะ ตลาดวันที่ 17 พฤษภาจะวายแล้วค่ะ จะไปแล้วค่ะ เตรียมขึ้นรถไปแล้วค่ะ ตัวอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็เตรียมขึ้นรถแล้วอันนี้ จะไปแล้ว หาเลาะสุดท้าย หาเอา ควายถึกใจถึกราคา รอบสุดท้าย รีบ กลับแล้ว เพิ่นก็ทยอยเปิดอยู่ตลาดแต่ละบ่อนละที่ก็ดีว่าซั่น ทยอยเปิดแล้ว
ตัวจากหลายแล้วคน
เออ
บ่มีรายได้
ถ้าซื้อมาแช่ไว้ถ้าบ่เป็นเลยเนาะ ซื้อมาก็ต้องขายแล้วเนาะ ตะเวนขึ้นเร็วเนาะ แต่หามยังบ่อัน
ฮ้อนเร็ว
ฮ้อนเร็ว แต่ก็ยังบ่สายหั้นนะ ตะเวนขึ้นเร็ว โอ้ เมื่อละ โอ้ ราคาผู้ใด
แสน
แสนกว่าผู้ใด ควายใหญ่นะ
งามแน่
ควายใหญ่ควายสูง เออ คำว่าสีงามๆแน่หั่น ไปก่อนหมู่ละ ควายกับงัวกันเลย สีงามๆแน่ละไปนะ เหลือแต่ตัวได้จ่อย <laughs> ไปแล้ว ถ้าแม่นว่าอันปิด แบบนี้หั่นบ่คักเนาะ ถ้าว่าเปิดหม่องนั้นก็เปิด หม่องนี้ก็เปิดก็โอเคนะ ก็ได้ทยอยไปอันขายหม่องนั้นหม่องนี้ในห้อยก็ดี ก็หลายเพิ่มขึ้นเลย เพราะว่าได้บอกกันหม่องนั้นหม่องนี้นะ เจ้าของบอกเพิ่นอยู่ว่า ให้เจ้าเบิ่งคลิปเด้อ มาห้ามแจ้งตลาดว่ามื้อใดเปิดนะ มื้อใดบ่ปิด มื้อใดปิด มื้อใดเปิด สิได้ฮู้จักหั้นนะ บัดนี้เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิป เพิ่นเลยบ่จักว่าบ้านเฮาเปิด นะ ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ฮู้จักว่าบ้านเฮาเปิด คนก็บ่ได้ขายก็ซื้อตื่มก็ไปขายหม่องใหม่เนาะ ขายหม่องนั้นหม่องนี้ ถ้าแม่นว่าเฮามีทุกมื้อ คือว่าหั้นนะ เปิดทุกบ่อนนะ ขายหม่องนี้ ซื้อหม่องนี้ ซื้อตื่มไปพร้อม ไปเรื่อยๆ จนฮอดครบ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์พู้นแหละ มีตลอดคู่มื้อก็สะพัดเลยเนาะ <laughs> เริ่มทยอยกลับ แดดออก บางคนก็ซื้อตื่มติ บางคนก็บ่ได้ขายก็ซื้อตื่ม
ขายอยู่บ่
ขายตัวเดียว <laughs> ขายตัวเดียวติ แต่ละคนมีแต่ได้ขายตัวเดียวเด้ เอาเมือนำหั้นนะ โอ้ สองตัว เต็มรถเลยโห สามตัว เอ้า เต็มรถ เอารถฮ้างๆ อะเนาะ มาขับเนาะ เอารถใหม่ๆ พัด เสียดายรถนี่แหละ บางคนเอารถใหม่ๆ เลยมาแก่ <laughs> เออ ขี้งัว ขี้ควายเนี่ยมันถือมันซอดเด้ อันนายฮ้อยบ่หลายนี่แหละ คนซื้อคนขายบ่หลายก็วายแล้วแหละ ถ้าแม่นว่ามันมีตลาดทุกที่ทุกที่หั่น คนก็ถ้าไปตลาดใหม่พุ้นใด ตลาดนี้เลิกก็เข้าตลาดใหม่หั้นนะ อันนี้ผัดแต่ละที่ผัดยังบ่เปิดเบิดหั้นนะ มันก็เลยอันนั้น นี่ไหลเมือแล้วรถแล้ว อันนี้จูงเมืออันนี้ วายไปแล้ว กลับบ้านหมดแล้ว พบพ้อกันนัดหน้านะคะ เจอกันนัดต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ขายวันงก
แต่ละคนได้ขายผู้ละโตละโตเด้
ตัวเดียวพอ
เอากำไรตัวเดียวติ
ค่าปัญญาเห็ดหมู่มันก็ยาก กำไรตัวละหมื่นก็เอาตัวนั้น
กำไรตัวเดียวตัวเดียวติ พูดได้ขายผู้ละโตละโต พบกันใหม่ค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะ วันจันทร์หน้าค่ะ ติดต่อสอบถามทางไปทางมาว่าเปิดหรือบ่เปิดก็ได้ที่เบอร์เจ้าของตลาดนะคะ 0642458421 ค่ะ ถามว่าเปิดอยู่บ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ เพื่อว่าผู้มาทางไกลอยากรู้จัก ก็โทรถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 0642458421 ค่ะ ที่ตลาดดอนทอยนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า
ขายบ่ ขายบ่
ขายได้ขายบ่ หรือซื้อใหม่เนาะ อันนี้เนาะ
โตอยู่ไสจ้ะ เออ เล่นถ่ายอยู่หั่นแหละ จังนั้นเพิ่นสิมาเมือแล้วนี่ เบิดละ ตลาดเบิดละ หั่นแหละ แกอยู่ไส เออ แกป้าเนาะ มันเลยเปิดไฟไว้ เทื่อเขาเปิดประตูกันลอย
อันนี้ รถในห้อยต้อม เต็มรถยังบ่ เอาเมือ ว่าลาแฟนคลับไปเลย หากยังถ่ายอีเต็กต่อไปอีกอยู่
จะขายอยู่
เอาอัน เอาบ่ เอาเมือบ่ ว่าสิลายังมีก๊อกหนึ่ง ก๊อกสองอีก ก๊อกสามอีก <laughs> เอาขั้นตอนสุดท้ายนะ เอาเมือบ่ ยังบ่ได้ขายพุ่นนะ เอาเมือก่อนพุ่นนะ วันนี้ก็สิได้ลาเมืออีหลีได้บัดนี้ค่ะ ไปอีหลีค่ะบัดนี้ค่ะ เพราะว่าสายแล้ว รถก็ไปเบิดแล้วค่ะ เหลือบ่กี่คัน สี่ห้าคันนี่แหละ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โชคดีจ้า
ขายตัวทีเด้อ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า